Are you ready?
เดี๋ยวนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการใน DeadPowerGamer นะอยู่ผมในพีนะครับและเกมที่เราชมก็คือ Hero of Newarth นะฮะวันนี้ก็มาโชว์กากนะ
ออนไอสัตว์ ออนไอสัตว์
เอาละเอากูเรียกชื่อเต็มมันมีอะไรปะ ความสุขกูอยู่ดิ
เรียกชื่อจริง เรื่องกูไม่เถียงมึงก็ได้
<laughs> นี่มาดูกัน
ขี้เกียจเถียงว่ะ
เถียงไม่ชนะดิดู <laughs> มึงก็บอกมาเถอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกไม่อยู่อ่ะ
<laughs>
ไอ้เกอยู่น่าจะสนุกกว่านี้ไม่มีใครให้ด่า
ครูก็ไม่รู้
ใช่
นั่นครับดูแม่งเรื่องอะไรตัวเปาะเว้ย
ปอเหี้ยมึงดูฟาโรห์ดิ
จะดูนะตัวเปาะแม่งรอแทงได้
เถื่อนยิบหาย ตัวปอสองตัวสามตัวแล้วเนี่ย
<laughs> ทุกตัวตอนเนี้ย
มันของเราอ่ะที่ปออะมีมึงอ่ะ
ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียว
โซโคนอสปออีกแล้ว
ไอ
เฮ้ยพี่เดย์ไม่ปอว่ะ
ตัวเดียว
จีไม่ได้ปอ
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมึงก็ปล่อยไอ้สัตว์
กูก็ปอไงเล่นแรกๆก็ปอไอ้เหี้ยแต่ละกูอยากเจอวิทกับฟอร์เดเคนไม่อยากเจอฟาโลกูเกลียดฟาโล
ไม่อยากเจอในฮาว ไม่อยากเจอตัวเดียว
ในฮาวกูไม่กลัว ในฮาวกูไม่กลัว
เบื่อไอ้
ในฮาว ในฮาวกูไม่กลัวแต่กูกลัวพีเดกับฟาโล
<laughs>
สองตัว แม่ง combo กันดียิ่งไห
เดี๋ยวเจอคอมโบเราไปร้องดิ้น
ร้องไห้ร้องไห้ combo ใหม่ combo ใหม่มันไม่มีอะไรทำ
นี
เดี๋ยวมันจะมีฉาก
่
fail เว้ย เชื่อกูปะล่ะต่อ combo อ่ะ กูไปล่างเฮ้ยไปบนดีกว่าวะมันไม่ค่อยปลอดภัย
เอาอะไรดีวะ
ไป เออไปบนดีเพราะว่าเราเดี๋ยวพี่เดฟาร์มล่าง เราไปบนอุ้ยฟาโล เห็นอะไรเมื่อกี้ไหม
พระแสง
ฟาโลมันปา
พระแสงเลเซอร์
เออ ทำไมฟาโลมันปาไกลจังวะปาถึง
ครูก็ไม่รู้
บ่อน้ำเลย
ไม่กระตุกจุง โหดร้าย
มาจากไหน
อะไรเขียวเขียว
อะไร
เขียวเขียวเขียวบินผ่าน โหดร้าย <laughs>
นี่อะกูใส่สูทเห็นป่ะพี่
กูทำอะไรไปนะ
กูใส่สูทมึงเห็นป่ะ
หน้ากูใส่ปอก
กูรอ
มึงเห็นเปล่าตรง
กูรอมึงอีกกูรอมึงอีกกูใส่สูทใครทักเฟซวะ
มึงดูตัวมึงกับตัวกูดิ มึง
กูใส่สูตร
ลองซูมไปดูตัวมึงดีๆไม่ใช่ไหมฮะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เนี่ยมันดูมือมันดูมือมันดิ เมื่อยไอ้สัตว์เมื่อยมึงก็ถอดเสื้อไอ้เหี้ยร้อนปะล่ะ
กลับบ้านแล้วไม่พอใจ
กูไม่พอใจไม่พอใจกูวิ่งตามมึงกลับการคีฟดิเหี้ย การอีก
รู้ว่ากูไม่พอใจกูทำไงรู้ป่ะ
เดี๋ยวคอย อย่าใบ้กูกูขอร้อง <laughs> ตอนกูอันติอย่าใบ้กูนะ
ใบสมแม่
มึงดูมึงเอาไอ้เหี้ยดูดิดูดิดูดิการคีฟ การคีฟก็เฟลแล้ว
กันมึงก็ได้ กันไม่ได้ไอ้เหี้ยกันไม่ได้ เฮ้ยกันได้เว้ย
เหี้ยเจอฟาโรห์เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเจอฟาโรห์เปลี่ยนเลน
เฮ้ยกันได้กันได้กันได้
เปลี่ยนเลนเฮ้ยเจอฟาโรห์กันไหนฮาว เอ๊ะกูมีมึงอยู่นี่ว่ะกูกลัวทำไมวะ
แต่ว่ามึงมีกูไง
ไม่ใช่หรอกกูกลัวมึงกูกลัวมึงใบ้ผิดตัวแค่หรอก กูกลัวมึงอาจจะใบ้กู
อุ้ยโดด
นั่นไงไอ้เหี้ยกูพูดถึงมึงใบ้กูกูไม่กลัวกูวิ่งเข้าบวก ทุเรศ เนี่ยที่กูบอกให้มึงใบ้มัน เหี้ยกูตายไอ้สัตว์
บอกแล้วอย่าหิวมึง
กูมัวแต่บวกนะ มึงอะใบ้กู
ไม่เกี่ยวเลย เฮ้ยร้านค้าตรงนี้มีมานาขายปะ
กูยังไม่หิวเลย ไม่มี มีแต่ตรงเนี้ย
ตรงไหนวะ
กับตรงเนี้ย
อะไรวะ
ไกลปะล่ะ
โอมานาแบตเตอรี่มาแล้ว
เฮ้ยกันคลิป
กันคีบพ่อง
การทำเหี้ยอะไรวะคลิปมันก็มานี่
โอ้ยแหลกแหลก
ตัดคลิปกูอีกอีดอกเออของกู
แหลกแหลกโอ้ยแหลก
ของเอ้ยรออัดคลิปอีกอะ
กูไม่ให้ กู
เออเวล3สักที
ในหาไม่วิ่งกลับบ้าน
ในฮาวในฮาวเกียน
ในหาเวล2เอง
มึงดูกูแป๊บเดียวเลือดจะเต็มแล้วแป๊บเดียวเลือดกูจะเต็มแล้ว
กูต้องคุยกับมึงกูยืนเฉยๆแดกคลิป
<laughs> มึงเลือดเดี๋ยวมึงเลือดก็เลือดเต็มเลยเย้เลือดเต็มแล้ว เย้
ดีใจได้จะกระถูกหวยเหี้ย
เย้นกใครวะกูขอไปเล่นแล้วกัน
ของกู
กลับบ้านไปกลับไปเออ
เอานกคืนมาเออ
ไปกลับไป จะไม่แกล้งเพื่อน
ดูเลนล่างเหรอ
จะไม่แกล้งเพื่อนหรอกจะไม่แกล้งเพื่อนหรอก
<laughs> กูเดินหนีกัน
แม่งเวล 4แล้วไอสัตว์
นี่ข้างล่างฟอร์เกนกับวิสเลเยอร์นั่น ตัวเฮียอยู่ล่าง
ลุงนี้ไปล่างเดียวพี่เดฟาร์มเนี่ยกูว่า
บน
อ่ะพี่เดไม่ใช่สายฟาร์มอีกใช่ไหมแล้ว
สายใหม่ไงไม่เคยเห็นนะไม่เคยเล่นนะมึงอ่ะโอ้
เฮ้ย ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นพี่เดไปกลาง
มึงเฟี้ยวไม่พอไง
กูเคยเห็นแต่ฟอร์เดเคนไม่ฟอร์เดเคนก็ฟาโลไปกลาง ลูกที่กูเห็นแค่เนี้ยวะ
อือหือแดกแม่ง
เวลสี่แล้ว
อะไรมึงทำตัวคิวมึง
เวลสี่แล้ว
<laughs>
เย้
มึงเวลสี่อะไรอะ
ออกรองเท้า
ของมึงอะ
ออกรองเท้าได้แล้ว
ของมึงอะ
ได้รองเท้าแล้ว
ของมึงอะ
วิ่งแล้ววิ่งเล่นวิ่งเล่น
ของมึง โอ้โห
ไอ้เหี้ยอยากได้ฟาโลมากเลยตอนเนี้ย แต่กูยังไม่เวลหกสักทีเลย
จริงดิโหไม่น่าเชื่อ
อยากเวลหกแล้วอยากเอาฟาโล โอ้เหนื่อยวะ ลาคลิปเลย เหี้ยฟาโลมา
ไม่รู้กูแหลก กูอะไรฟาโรห์โอ้
ไม่รู้ กลัวฟาโลกูกลัว skill แม่งตอนที่แม่งขังโคตรกลัว skill นั่นนะ เป็นอะไรที่กูไม่อยากจะมันมากที่สุด
มันคือล็อกเว้ย
เหี้ย ขวดล้มอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วใครเรียกลิงอ๋อกูนี่เอง
เอ้าไอ้เหี้ย fail เย้
เย็ดใครวะ สติโหด
พี่กู
พี่กูเมื่อ
ที่เชิญ ก็ที่กูเชิญเข้ามาเล่นด้วยนะพี่กู
แต่ที่รู้ว่าบัตรเมื่อกี้นี่โหดมากอะตาเมื่อกี้ โหดโหด
โหดชิบหาย รู้สึกฟินรู้สึกฟินเมื่อกี้จะโหดนะ
ฟินลาดโหดอะ
เจ็บวินล้านโหดมาก
ฟินแม่งลาดจนเกิดอะ
เออใครก็ไม่รู้เล่นอ่ะไอ้เหี้ยเด็กหมาแถวนี้แหละไอ้เหี้ย
โคตรเกลียดโคตรเกลียดเลย
เจ้า อะไรเหยอะ
เขาเกลียดกันทั้งห้องอะฟินเนี่ย
อะไรเหยอะ
เดี๋ยวตานี้เขาจะเกลียดบัตรฮันเตอร์นะรู้ว่า
ไม่แน่เขาอาจจะเกลียดลีจินแดก็เป็นได้นะเว้ย
แต่บัตรฮันเตอร์อาจจะแบบใบก่อนรีนแนสาหัวเนี่ย
สำแมก
สแม็กไม่ได้ติด
ติดเหี้ยอะไรวะ
ติดใบ
เหี้ยเฟล กูติดคีฟเฟลอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยได้คีฟสองตัวเฉย ของกูได้หมดเลยได้คีฟหมดเลยรวย
แบ่งไปแบ่งกันมั่ง
มึงกดท่าสองไอ้คลิปก็จบแล้ว
ยี่
นั่นไงนั่นไงลาก่อน ยืนดูด้วย ยืนดูด้วย โคตรหยามอะ
ยี่ เดินไปท้าทายมึงไม่รู้อ่ะ ไปวิธีแห่งลูกผู้ชายเว้ยมึงไม่เฟี้ยวพอ
กูโคตร เหรอเหรอกูดูถูกมึงกูยืนดูเลย
แหละ อะไรเหรอ
เออ เลยเยอะ เลยเยอะ
อะไรเหรอ
เลยเยอะ เลยเยอะพี่เชโป
อะไร อะไรใครฟันเย็น ไม่เกี่ยวเลย บวก
เลยเยอะพี่เชโป
ลบ
โล
แท็กพีเดตูด
เย้เย้ได้อีกแล้ว โหดจุง
เพื่อนมึงอีกเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนกูไม่รู้ใคร กูไม่รู้จักกูพูดไปงั้นแหละ แต่โซติสแต่พี่กู เล่นคอมอยู่ข้างล่าง
ถอดเสื้อทำไม
กูร้อน มึงต้องเข้าใจคนร้อนดิ
แดกครีมแม่ง
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมลิงกูมาทางนี้วะ
โง่ตามเจ้าของ
ทุเรศ เฮ้ยเจ้าของมันทุกคนไม่ใช่เหรอมันก็โง่กันทุกคนดิ
แต่มึงใช้อยู่เป็นเจ้าของมาตอนนั้น
ตอนนี้กูไม่เป็นเจ้าของมาแล้ว
แต่เมื่อกี้มึงเป็นเจ้าของมัน
ไอ้เหี้ยฟ้าโลพ่อตาย
มึงโง่ไง
เยสวิทสองตัวเอ้ยไม่วิทดิสโคนอสเก็บไปสองเลย
มีสองตัว วิทสองตัวแล้ว
วิทโอ้ยสามตัว เยสเก็บไปสามแล้ว
วิทสาม วิทสามตัวอะไรเหรอ
วิทเหี้ยเลยโคนอส
มึงกดมึงกดมึงกด
อ้าวทำเอ้ยรู้สึก กูรู้สึกว่าตอนนี้บนอ่ะบนสามคนเลยนะ
ใครมาวะ
พี่เด โดนกดเยอะโดนกดเยอะเลย
โอ้
กูนึกว่าอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหกูกลัวเอ้ยเมื่อกี้มันบิงใครวันนี้ฮาว
โชคดี see you again
เฮ้ยมึงเห็นเมื่อกี้มึงเห็นมึงนะมึงเห็นในฮาวบิงปะ
เออ
มึงเห็นที่กูเห็นปะ
แม่งวิ่งหาเพื่อนนะ
บิงเพื่อ บิงเพื่อ แล้วเมื่อกี้ฟาโลสกิลเพื่อ อันเนี้ยไม่เพื่อละ
เนี่ย สกิลเพื่อ
อันเนี้ยกูเจ็บอันเนี้ยกูเจ็บ แต่เมื่อกี้ขังเพื่ออะไร
ขังเพื่ออะไรขังตัวเองเนี่ยไม่ให้ไปเอาเขา
โคตรเฟล เฮ้ยพี่เดะทุเรศ กูไม่ได้กลัวนะเว้ย <laughs> แต่กูเลือดน้อย ตายเหี้ยในฮาวตายเชื่อกูดิ
ยี
เห็นเปล่า
ด ยีด
บวกบวกกูจะตายให้กูบวกอีก
ลบลบไม่เอาบวกไม่บวกแล้ว
เนี่ยบวกก็บวกอะ ไอ้เหี้ยโคโดมาพ่อมึงเหรอ ป่วยที่อย่างเงี้ยเสือกโดม น่าหีมาก อ้าวดูโซกูอ้าวกูขอ อยากไม่สแมัคแล้วไปแล้วกลับบ้านกันแล้ว เออพี่ เจอกันเลยพี่กูตายแล้วพี่เจอกันเลย พี่
ไม่เพื่อนกูเพื่อนกู
เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตายจุเล่โดนลาดอีกแล้วไอ้เหี้ยลาดกูจังเลย
โคนอนลาดอะ ไหนคลิปไหนคลิป อร่อย
ใคร add เพื่อนในเฟซมาว่าไอ้สัตว์มึงคือใคร
กูไม่รู้
add ตอนนั้นเฮียเลย add ตอนเฮียอ๋อขอบคุณครับพี่เออรู้แล้วใครกูรู้แล้วอย่ามาคุยกูรู้แล้วใคร
แอด เฮียไง
เออ ไอสัตว์ไอ้นี่ ใครวะ
ไอ้เฮีย
ลืมแล้วว่ะคนเขาบอกเขาจะ add เฟซกูนานแล้ว
ไอ้เฮีย
ใครวะ ไอ้ใครวะไอ้เหี้ยลืมชื่ออะไรสัตว์ค่อยคุยก็ได้สัตว์เอ้ย
ก็มึงบอกมาเลยมันคือไอ้เฮีย
โอ้ย ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ อยากไป
มันมาบวช
ทุเรศ
แห่นาควันไหนอ่ะ
มาบวช มาบวช แค่หน้าวันไหนอะ
กูกวนตีนเขา
วันนี้
วัด
อีก2 นาที ที่ นี่แหละ
บางน้ำโพ
ปากน้ำโพเลยอ่ะไกลไปเปล่า ผีมาเอาบนกัน
กูลงลากเลย
ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์แล้วกูวิ่งวางบน กูแจกก็ได้ ใครแจกเฟซวะ มึงอยากไปว่ายน้ำมึงชวนกูทำเหี้ยอะไรกูไม่ว่ายกูเกลียดการว่ายน้ำ เหี้ยเจอฟาโรห์ไอ้สัตว์ฟาโรห์พ่อตายมึงมาคุยกูดิ
วี วี
ฟาโรห์
วี
ฟาโรห์ ฟาโรห์มึงมานี่
วีไม่หยุด
ไม่หยุดเครียดเลยวะ
วี
มีพ่อง
วี
มีพ่อง
วี
พ่อง
วีวี
ยังไม่หยุดอีก
วี
เดี๋ยวกูตีตายห่าเลย
วี
มีแม่ง
วีบินแล้วไปแล้วเคจิ
เลย เลยเยอะ
เยอะพ่อ
เลยเยอะ
ที่หน้ามึงสิ
เลยเยอะพี่ชิโป
อุ้ยวิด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  วิด วิด
วิทยิงแม่งเลย
พ่อ ไอสัตว์ฝั่งเดียวกัน อุ้ยฟาโลอะไรเหรอ
เอ้าฟาโล เอ้าวิทย์กูตาย วิทย์ตัดแล้ว วิทย์ยิงแล้วโซบัตตาย
บัตรลอ บัตรโดนล้อ
บัตตายแล้ว
พ่อ มึงดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีใจเหมือนได้ถ้วย
เดี๋ยวมึงกูว่าไปกูจะไป ใบอัดหน้ามึง
มึงมานี่ดี
สมัคร
จะสแมัคได้สักทีหนึ่งไอ้เหี้ยกว่ากูจะสแมัคได้อีกเว้ยพอจะเก้นมึงพ่อตาย
รอปอมเนี่ย
เย็ดโด
ตาย
เย็ดโดจะตายแล้ว
ตาย โดนแดก
ช่วยกูก่อน โซ่หัวคุย ไอ้เหี้ยปล่อยไอ้กูตายหน้าคนหน้าด้านๆเนี่ยโซอะ เอามันโคนอส
<laughs> ทำไมกูไม่กด
ไอ้เหี้
skill วะ
ย ปัญหาคือตรงนี้
เพราะมึงไงเพราะมึงตายไง
เกี่ยวอะไรกับเกี่ยวอะไรกูวะ
เพราะมึงตายไงตามเมื่อกี้
ก็แค่กูตาย
ก็มึงตายไง กูไม่พอใจมึงตายกูเลยไม่ลาดเขา อะไรอ่ะกดลาดไม่ทันนะ
กระทุเรศ
ตัวเธอ
จะเจอพ่อง วิ่งบวกดิพีกูไอ้เหี้ยอะไร วิ่งบวกไปเลย
กูว่ากูปอ กูไม่แทงเหมือนมึงนะ
มึงแทงกูเลยมึงเกาะเท่าไหร่
อะไรมึงบ่นอะไรของมึง
มึงเกาะเท่าไหร่พี่
มากกว่ามึงมั้ง
เท่าไหร่อะไรมึง
กูน้อยกว่ามึงดิ
7.4 กู 5.9 กูยังจะบวกเลยเนี่ย เอาเหี้ยโคนอสมึงเกรียนไหมพ่อ
มึงดูใครหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเฉยเลย ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ งั้นก็ได้ไง
โอเค thank you สำหรับ for codex
เราฟอร์โคเด็กด้วย
มึง แคสแบบแหลกเลยฮะแล้วตาหน้าค่อยปรับ แย่งรูนต้องไปเอารูนจะออกไปแตะรูน <laughs> โด
โดยเหี้ยเลย มึงไม่จำเป็นแล้วไอสัตว์มึงออกไปจาก
80 มึงลาดไง
มึงไม่จำเป็นแล้วมึงออกไปจากชีวิตกู
ใคร
เกาะกูอันนึงไม่จำเป็นละเย้เกาะกู11แล้วพี่
ก็บอกแล้วมึงแทงอ่ะ
โคเด็กได้หรือยัง
ได้แบล
มึงขายโล่ ไอรอนบล็อกมึงขายทิ้งไปเลยไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่
เย้ได้โคเด็กแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ยุ่งกับมึง เจอกัน
ไอ้เหี้ยมัน วิ่งผ่านกูไม่ทำอะไรเลย
กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วพี่ไอ้เหี้ยมึงได้โคเด็กแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงลาดกู
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เนี่ยมึงลาดกูไม่เอาไม่ยุ่ง
ตัวเธอ
ไม่ยุ่ง
ตัวเธอ วิเกิดปรากฏการณ์ฟาร์ม
เขาบอกว่าเล่นฮอนตัวไหนเล่นไม่เป็นให้ออกโคเด็กมาไว้จริงเหรอวะ มันต้องลองเลย ใช่ไหมพี่ ผี เอ้าเด็กดอกเงียบเฉยเลย
ไม่ มันฆ่ากู
อ่ะอะไร
ลงไม่ดีเลย
เขาบอกว่าเล่นฮอนตัวไหนไม่เป็นให้ออกโคเด็กจริงเปล่าวะ
เขาบอกว่าเล่นอะไรไม่เป็นจริงนะเว้ย ให้กด Alternate F4 เว้ย
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เกี่ยวกับ Ultimate FC ดิ
กดเลย
กดชัตดาวน์ไปเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นอะไรสัตว์
<laughs> ปิดคอมเลย
มึงไม่ต้องเล่นแล้วอย่างนั้นอ่ะ นี่ต้องดูกูสายเถื่อน
ทุเรศวะยิง
นี่ ไอ้เหี้ยสแม็กไม่ตายด้วย มึงมานี่
คุณพลาดแล้ว
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน แล้วตัวอื่นแม่งก็ไม่สนใจกูเลยนะเว้ยพี่มึงดูดิ
ของกู
กูลากมาแล้วกูลากมาแล้ว ฟาโลตายไอ้เหี้ยฟาโลกาก
เฮ้ยหันมาเอาข้างหลังอีก
เย้
เย็ดเย็ด
เอาคลิปตรงนี้กัน กูเอาด้วย
กูช่วย
ไอ้เหี้ยช่วยไว้เอาพ่อ ไอ้เหี้ยพี่ เด็กดอก
อะไร
กูจะมาเล่นกับมึงแล้ว
มึงแน่ใจ ร้านแม่
แม่งเอาไปหมดทุกตัวเลยไอ้สัส
มึงได้ตัวแรกตัวเดียวไง
มึงตาย ไอ้เหี้ยนี่ก็ชวนกูว่ายน้ำจังเลยไอ้สัตว์มึงอยากเห็นผู้หญิงว่ายน้ำอะไรเดี๋ยวกูพาไปเลยพัทยาเนี่ยไอ้เหี้ยบิกินี่เยอะแยะ นี่ฮะ
ไม่เอาไอ้สัตว์ติดเลทไอ้เหี้ยถ่ายคลิปอยู่มึง
ติดเลทอะไรไม่ได้บอกอะไรเลย
โอ้เหรอ ดูมึงพูดสิ ดีออก
นายแต่เสา
นี่
เสาที่หน้า
อะไรอะร้านไม่ทันน่ะ
พี่เสาที่หน้าไปเที่ยวกัน
เที่ยวฟอกไม่ไป
ต้องไป
กูไม่ไป
ต้องไป
กูจะนอน
อีเหี้ยนี่แน่นอนอย่างเดียว
ก็ความสุขกูอยู่ดี
อ้าวเหี้ยใครโดนบัตรกูโดนแล้วบัตรกูโดนแล้วบัตรกูโดนแล้ว เย้ตายบัตรตายอ้าวบัตรไม่ตายอีกโอ้เสียดายว่ะ บัตรมึงต้องตายมึงไม่ตายกูไม่ยอม
กูไม่ตาย
กูมึงไม่ตายกูไม่ยอมไหนฮาว
อ๋อแสดงไม่เกี่ยวกับกู
บาทข้างหลังมึงอ่ะพี่เดย์ บาทอันติไม่อันติก็โคเด็กแม่งเลยโคเด็ก ไม่โคเด็กวะ
ลีอยู่
ทุเรศ พี่แม่งทุเรศว่ะ
คิว
อะไรเอาวิทย์กัน
เวอร์สเลยิดยิดล่อแม่งเลยยิดยิด
ยินพ่อมึงอะ
ยิด ยิด
ยิดเอาแม่งเลยโว้ยอะไรอะ
ยิด หมาไฟกู
อันติเลย ตายของกู
ดีออก
เมื่อแดกกูหรอก คอนเลยเหี้ยยังไม่ได้กระดาฟ้าเลยคอนนะ
อะไรอะโคเด็กพึ่งเวลอะไรเวล3เองโอ้
โอ้เวล3ด้วยนะ เฮ้ยเขาบอกว่าตานี้เราจะมาโชว์กากไม่ใช่เหรอทำไมแม่งโหดวะตาเนี้ยเอ้าไอ้เหี้ยคอนเลยสัตว์
ไอ้ หิวรอบ
เอาไอ้เหี้ยมึงยังไม่จบอ่ะ
ไอ้ช่วยกูด้วย
มึงไม่จบกับเพื่อนกูเหรอเอาไอ้เหี้ยโดนดันอีก มึงมาเน่กูไม่กลัวเว้ยจบเกมแล้วไม่มีอะไรมากมายหรอก กูวิ่งหนีเลยกูวิ่งหนีแล้วเนี่ย
บวกดิเร็วบวกโชว์คนดูหน่อยเร็ว
บวกเหี้ยอะไรอ่ะ
ตาย
โชว์ fail โชว์ fail ตอนจบ
จบพอเลิก
โชว์ fail โชว์ fail ตอนจบ
ลาก่อน สวัสดีครับ